สวัสดีครับทุกท่าน แหม เวลาที่เราไม่ได้ พูดพาดพิงถึงใครมันไม่ได้สนุกปากนะแต่ก็ดีแล้ว ไม่อยากมีเรื่องกับใครนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องฮวงจุ้ยให้ท่านฟังนะ ว่า ฮวงจุ้ยจริงๆเนี่ยที่เขา คุยกันในโซเชียลที่เขามโนกันสารพัดเนี่ย มันจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับอาจจะยาวนิดนึงอดทนฟังสักนิดหน่อยนะครับ ฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการใช้จักรวาลรอบตัวมนุษย์คนนั้นมาปรับเสริมดวงมนุษย์คนนั้นนะครับก็คือ ฮวงแปลว่าลมแต่นัยยะของวิชาคือ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มีพลังงานส่งเสริมเราได้ จุ้ย แปลว่าน้ำแต่นัยยะของหลักวิชาคือ มองเห็นแล้วสามารถ มาส่งเสริมชีวิตเราได้คือมีพลัง นะครับแล้วฮวงกับจุ้ยต้องมาคู่กันนะครับ ใช้ส่งเสริมดวงชะตาผู้อยู่อาศัยนั้นๆไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารสำนักงานใดๆก็แล้วแต่ เมื่อตายแล้ว เอาร่างกายเอา DNA เอากระดูกเอาศพ ไปฝังบรรจุอยู่ในสถานที่อันเป็นมงคล แล้วชัยภูมินั้นเราสามารถอ่านได้ว่าส่งเสริมให้ลูกหลานได้กี่รุ่นด้วยนะ แปลก ก็เลยว่า หลายคนไม่รู้ไงก็เลยไปมางุมมางาหราไปเจอแต่แถกับมโนผมไม่ได้พาดพิงถึงใคร แล้วในเรื่องของทำสุสานทำฮวงซุยที่บอกว่า ตายแล้ววายชนแล้วไปทำแล้วส่งเสริมลูกหลานได้หนึ่งชั่วคนขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ชัยภูมิเนี่ย ก่อนตายเนี่ยนะยังสามารถเอามาส่งเสริมดวงชะตาได้อีกเขาเรียกว่าแซกีบางสำนักจะเรียกเจ้าอุงนะครับ ต้องลงดินเท่านั้นต้องลงชัยภูมิจริงเท่านั้นนะไม่สามารถเอาไปใส่ตู้ล็อกเกอร์ได้ ฟังดีๆนะ ไม่สามารถเอาไปใส่ตู้ล็อกเกอร์ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเอาโถเอาอะไรไปบรรจุอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ฟิตเนสแล้วล็อกกุญแจไว้ก็ได้เหรอ ไม่ได้นะครับแซกีเจ้าอุ่งจริงๆต้องลงดินเท่านั้น อ้าว แล้วทีนี้ ทำเนี่ยนะซินแสที่เขารู้จริงๆเนี่ยต้องอ่านดวงย้อนหลังอ่านดวงทำนายย้อนหลังได้ก็ปรับอนาคตให้ท่านได้นะครับ บ้านที่อยู่อยู่แล้วไม่รุ่งเรืองอ้าวอยู่หลังเก่าทำไมแม่งรวยเอารวยเอาวะ พอมาอยู่หลังใหม่ทำไมอยู่ได้4 เดือนไม่มีเงินผ่อนวะเดือนที่5ที่6โนติสมาแล้วส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะ บางคนเนี่ยนึกว่าตัวเองเนี่ยทำธุรกิจเก่ง ตอนเรียนเรียนเก่งตอนออกมาเป็นลูกจ้างเก่งเริ่มค้าขายอยู่บ้านหลังเก่าเก่งเพราะว่าฮวงจุ้ยเก่ามันเสถียร ตอนที่ยังเป็นเด็ก เรามีผู้นำครอบครัวคือพ่อหรือปู่นะ ฮวงจุ้ยมันส่งผลกับผู้ชายไล่มาเป็น step พอมาถึงตัวเราเนี่ยนะมันก็ อาจจะเป็นเปลี่ยนยุคหรืออาจจะมีการที่เคาะเจาะตอกผิดฤกษ์ ซ่อมแซมผิดฤกษ์หรือรวยแล้วซ่อมบ้านผิดฤกษ์ ยิ่งไปกว่านั้นรวยแล้วซื้อบ้าน เข้าผิดฤกษ์บ้านผิดทิศจัดผิด กาลเวลานะซวยไร้เหตุไร้ผลเลยไอ้แบบนี้นะ ก็ ท่านก็จะงงๆอยู่ในดงฮวงจุ้ยหรือดงโนติสอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งแบงก์ก็จะเอาบ้านไปครอบครอง ท่านสังเกตดูไหม หลายคนเจอแบบนี้แล้วเนี่ยยังหาทางออกไม่ได้ก็ต้องใช้งานซินแสนะแล้วซินแสก็มีหลาย step มีทั้งแบบที่แม่งเป็นมีทั้งแบบมโนเถไถมีทั้งแบบเรียนมา 2-3 คลาส เรียนมา 2-3 คลาสอ่านหนังสือ 2-3 เล่มแล้วก็บอกว่ารุ่นที่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็มีนะ ของจริงอยู่ที่ฝีมือกับผลลัพธ์นะครับดังนั้นการทำฮวงจุ้ยเนี่ย หรือไม่มาทำอะไรเนี่ยหาซินแสก่อนนะครับ ซินแสเนี่ยเขารับงานเนี่ยเขาดูดวงอ่านดวงถ้าดวงไม่ดีเขาปรับดวง ปรับดวงแล้วถ้าท่านครอบครองในสิ่งที่เขาปรับให้ไม่ได้ ท่านก็อาจจะทำ step แซกี นะครับแต่ยังไงเนี่ยเราเนี่ยจะต้องมีสถานที่ที่บรรจุ ชีวิตเราเข้าไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยคือบ้าน นะครับ ตัวที่เราอยู่เนี่ยคือตัวบรรจุพลังชีวิตทั้งบ้านและแซกี บ้านเนี่ย ต้องจัดนะครับสมมุติท่านมีธุรกิจ สมมุติเป็นเจ้าของร้านอาหาร5 สาขา10 สาขาเป็นเจ้าของอู่ แต่งรถ10 สาขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร10 สาขาเป็นเจ้าของหมู่บ้าน10 โครงการ10 โครงการนี่เกือบจะกระดกลิ้นซะละ ท่านก็ต้องมาที่หนึ่งเลยคือจัดบ้าน นะครับ จัดฮวงจุ้ยบ้านที่ท่านนอนกับครอบครัวเนี่ยก่อนนะครับ เสร็จแล้วท่านก็จะต้องไล่ไปเลยหน้าร้านมีกี่ที่โชว์รูมมีกี่ที่ sales gallery หรือโครงการมีกี่ที่จัดไปเอาให้ครบนะครับซินแสได้เงินครับไม่มีการฟรีแต่ว่าท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ถ้าธุรกิจท่านใหญ่พอที่จะจ่ายซินแสเนี่ยก็ ไปหาทดลองฝีมือเขาก่อนนะครับทดลองฝีมือผมก็ได้แต่ทุกครั้งที่ลองฝีมือไม่มีการฟรีนะครับเพราะว่ากินหมูปิ้งไม้หนึ่งยังต้องจ่ายเงินเลยถูกไหมจะรู้ว่าไอ้ร้านนี้แม่งอร่อยไม่อร่อยมึงยังต้องจ่ายเงินเลยแล้วมาจ้างซินแสแบบลองวิชาไม่มีผมโดนบ่อยผมโดนบอกโอ๊ยก็อยากรู้ว่ามีฝีมือจริงหรือเปล่าอ๋อถ้าอย่างนั้นมึงก็จ้างกูเสนะ ซินแสก็จะจัดบ้านให้จัดออฟฟิศให้ ถ้าปรับดวงแล้วครอบครองไว้ดูแลไม่ได้ก็ต้องทำแซกีอันนี้สำคัญ นะครับก็ มันเป็นเรื่องที่แยกออกไม่ยากสำหรับคนเป็นหรือคนไม่เป็น คนไม่เป็นก็ เถๆไถๆดูประตูดูบันไดดูทักขั้นบันไดแขวนตั้งถึงเต้าไม่จริงไม่ใช่สักอย่าง นะครับไม่ใช่สักอย่างหนึ่งดังนั้นก็ คิดอะไรไม่ออกบอกซินแสนะครับมีอะไรก็ทักมาได้วันนี้สั้นๆสวัสดีครับ